อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ พอดีว่าใน อี พี นี้นะครับ ผมจะเติมเงินเข้าไปซื้อตัว Axie เพิ่มนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ มาทำรีวิววิธีการเติมเงินเข้าไปใน Axie นะครับ แล้วก็ให้เสียค่าธรรมเนียมเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ ณ วันปัจจุบันเราก็ จะเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินเข้าไปใน chain Ronin เนี่ย ก็คือ หนึ่ง SLP เท่านั้นเนาะ จากแต่ก่อนเนี่ยที่เราเคยเสีย ค่าธรรมเนียมเนี่ยประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับ ณ วันปัจจุบันเนาะก็เหลือนะครับ เหลือบาทเดียวตามราคา SLP เลยเนาะ เพราะว่าเราเสียค่าธรรมเนียมแค่ หนึ่ง SLP เท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาเหรียญ SLP กันก่อนเนาะว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ละ อ่ะนะครับ อ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่ง บาทนะครับ มีตกล่วงไป เกือบถึงสตางค์แล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> โอ้โห ตกมาเลยเนาะ จากราคา อ่ะ นะครับ อืม ถามว่าทำไมตกมาขนาดนี้แล้วยังจะซื้อเพิ่มนะครับ อ่า ผมก็มองว่ามันยังเป็นโอกาสอยู่เนาะ มัน อยู่ในช่วงขาลงนะครับ ซึ่งช่วงขาลงเนี่ย มันก็น่าเข้านะ สำหรับผมนะ เออ ก็เลยจะมาซื้อตัวเพิ่มหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนั้น เพราะว่าเดี๋ยวปลายปีนี้เราจะรอดูเรื่องของระบบแลนอีกทีนึงเนาะ เผื่อมีลุ้นได้ สองเด้งสามเด้งก็ยังดี อ่ะ ประมาณนั้น ก็นะครับ ไม่เป็นไรนะ ถึงเหรียญจะลงนะครับ แต่ตัวเราไม่ลงแน่นอน เราขยายเพิ่มต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ อ่า เติมเงินเข้า อ่า เชน Ronin Wallet กันนะครับ แล้วก็ไปเตรียมซื้อตัวเพิ่มนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ คือผมต้องเข้ามาที่ Binance ก่อนเนาะ แล้วก็ผมเนี่ยยังไม่มีเงินอยู่ใน Binance เลยเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะเติมเงินเข้าไปใน Binance ด้วยนะครับ ก็มาที่เมนู Buy Crypto นะครับ แล้วก็เลือกเป็น อ่า เอ้ย เอ้ย ดูสิ อ่า ได้ละ โอเค เลือกเป็น พี ทู พี Trading นะครับ อ่า เราจะเติมเงินเข้า Binance ก่อนเนาะ อันดับแรก ครับ จากนั้นนะครับ ผมจะซื้อเป็นเหรียญ บัดดีก่อนเนาะ บี ยู เอส ดี นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ อ่า แล้วเพื่อนๆก็มาเลือกเป็น อ่า สกุลเงินไทยบาทนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เหลือ สามสิบสามจุดเก้าหนึ่ง แล้วนะ เนี่ย เมื่อวานยัง สามสิบสี่ อยู่เลย โอเค พอดีเลยนะครับ อ่า ผมจะซื้อเพิ่มสักหมื่นหนึ่งนะครับ เดือนนี้ ผมก็ใส่จำนวนเงินไปเลยนะ อ่า เมื่อกี้ทันไหม cancel กันเนาะ อ่า ผมเลือกเป็นคนนี้เนาะ เพราะว่าเขา อ่า ออเดอร์มาแล้วเนี่ย เจ็ดพัน กว่าครั้งนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ complete เนี่ย เก้าสิบหก นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ คนนี้นะครับ เรากดที่ buy ได้เลยเนาะ ผมซื้อขั้นต่ำคือ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ อ่า ก็พอดีเขากำหนดขั้นต่ำมา หนึ่งหมื่น นะครับ ถ้าใครซื้อเยอะกว่านั้นก็ดูคนอื่นๆได้เนาะ อย่าง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ก็ ก็ไปเลือกคนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราซื้อไม่เยอะนะครับ ก็หาคนที่ อ่า limit เขาต่ำๆไว้เนาะ ก็กด buy แล้วก็ซื้อ หนึ่งหมื่น บาท อ่า จะได้ประมาณ สองร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ อ่า ผมก็กด buy บี ยู เอส ดี ได้เลยเนาะ จากนั้นมันก็จะพามาหน้าที่ให้เราคุยกับพ่อค้าเนาะก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมทักไปหาเขาก่อนเนาะ ก่อนที่จะโอนเงิน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะรอเขาโอนเหรียญนานนะครับ เมื่อกี้นะครับผมโอนเงินให้เขาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ส่งเป็นสลิปไปให้เนาะแล้วก็กดที่ปุ่มตรงนี้นะเมื่อกี้ลืมบอกไปโอเค จากนั้นนะครับตอนนี้ก็คือเรารอทางฝั่งคนขายนะครับเขาโอนเงิน เข้าบัญชีเราเนาะก็ใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สองถึงสาม นาทีเนาะแต่ว่าอันนี้เขาอยู่จอน่าจะเร็วหน่อย อ่ะอันนี้คือเขาโอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นขึ้นหน้านี้มาเลยเนาะเป็นอ่า Bank Transfer นะครับอย่างนี้คือโอนมาเรียบร้อยแล้วเนาะให้เราไปเช็คที่อ่า ที่นี่ก็ได้นะ Dashboard นะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับไปที่อ่าตรงนี้แล้วกันผมจำไม่ได้เนาะว่าเข้าตรงไหนผมจะมาถ้าจำอะไรไม่ได้ผมจะเข้าจาก Dashboard ตลอดเนาะแล้วก็มากดตรงนี้ นะครับ อ่าแล้วก็กดที่ Transfer นะ อ่าจากนั้นก็เลือกเป็นเลือกตรงด้านล่างเนาะเป็น น่าจะ Funding นะครับอ่าแล้วก็ swap นิดนึงให้ Funding อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ Fiat and Spot อยู่ด้านล่าง แล้วก็เลือกเหรียญเป็น บี ยู เอส ดี นะครับ อ่าแล้วกด Max เลยนะครับกด Confirm นะครับอันนี้คือเหรียญที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนาะ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่าตอนนี้ผมมีเงินในระบบคือสองร้อยเก้าสิบสี่ละ ผมจะไปซื้อ SLP ต่อนะครับไปที่ตลาด SLP ก่อน Market อ่าแล้วก็ search ตรงนี้เลยเนาะ SLP ครับ กดเทรด อ่าเดี๋ยวนะ SLP ต้องใช้ ยู เอส ดี เหรอ ไม่นะไหนไม่มี บี ยู เอส ดี เหรอ อ่ามีนะครับอ่าไปเปลี่ยนข้างบนเนาะเป็น บี ยู เอส ดี นะครับอ่า ทีนี้เราจะซื้อทั้งหมดเลยนะครับก็กด Max ไปเลย แล้วก็เราจะเอาราคาที่ เท่าไหร่ดี กด Market ไปเลยแล้วกันเนาะซื้อได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย อ่าผมจะได้แปดสี่สี่เก้านะกด buy ได้มาแล้วนะครับแปดสี่สองห้านะครับจากนั้นเราจะโอนอ่าแปดสี่สองห้าเนี่ยเข้าไปใน Ronin Wallet นะครับ อ่ากลับไปที่อ่าหน้าแดชบอร์ดกันเนาะไปไหนไม่ถูกก็กลับไปหน้าแดชบอร์ดนะครับ อ่าแล้วก็กดที่อ่าลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้เนาะทางขวากดเข้าไป อ่าจากนั้นนะครับเราจะเจอ SLP ของเราเนาะ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับก็กดที่ withdraw นะครับอ่า แล้วก็เดี๋ยวผมไปก๊อปลิงก์ของ chain Ronin มาก่อนเนาะ วิธีการก๊อปลิงก์ address ของ chain Ronin เนาะให้เพื่อนๆมาที่กระเป๋า Ronin นะครับ แล้วก็กด copy ตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมดูกระเป๋าก่อนโอเคกระเป๋า Tether หนึ่งนะครับ copy ได้เลยนะครับของเดิมมี หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสาม ก็ก๊อปมาได้แล้วก็ไปที่ หน้านี้นะครับหน้าโอนเงินไอ้หน้าโอนเหรียญเนาะ SLP ใส่ไปเลยนะครับ เราก็เลือกตรงนี้เป็น อ่าอันนี้เขาบอกว่าตัว address ของเราเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ถูกต้องเนาะวิธีการนะครับจะโอนไป chain ที่เป็น Ronin นะครับให้เราลบ คำว่า Ronin นะครับแล้วก็ colon ตรงนี้ออกให้หมดนะครับ แค่นี้เนาะถึง colon เนาะกดลบได้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นศูนย์และ x นะครับ อ่าอันนี้คือถูกต้องแล้วนะเปลี่ยนเป็น ศูนย์ x นะครับแล้วก็เลือกเป็น อ่า Ronin นะครับอันนี้คือค่าธรรมเนียมที่เราจะเสียเนาะก็คือ หนึ่ง SLP นะครับซึ่ง หนึ่ง SLP ตอนนี้เนี่ยมันราคาประมาณ หนึ่ง บาทเนาะอ่าก็ไม่แพงนะครับถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะแล้วก็โอนเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ แปดสี่สองห้านะครับซึ่งมันจะโอนเศษเข้าไปไม่ได้เนาะก็ต้องโอนเป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็เราจะได้จริงๆเนี่ยก็คือแปดสี่สองสี่นะครับกด withdraw นะครับเพื่อทำการโอนเงินได้เลย จากนั้นนะครับก็ confirm อีเมลกับโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ พอใส่ตัวเลขเรียบร้อยกด submit ได้เลยนะครับ อันนี้คือโอนเงินไป chain Ronin เรียบร้อยแล้วเนาะเสียค่าธรรมเนียมแค่หนึ่งบาทนะครับณตอนนี้เนาะ อนาคตไม่รู้ว่าเท่าไหร่อาจจะมีปรับเพิ่มก็ได้ นะครับ ปกติแล้วเวลาผมโอนไปเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกินห้านาทีนะครับเงินก็จะเข้าในฝั่ง Ronin แล้วนะครับเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ SLP เข้ามาใน Ronin แล้วนะครับ ตอนนี้มี สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ เจ็ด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  อ่ะวิธีการแปลง SLP ไปเป็น Ethereum เนาะก็ทำการกดที่ Swap ตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบจะพาเรามาหน้า Ronin Chain นะครับเพื่อให้เรา swap เหรียญได้เนาะเราก็เลือกเหรียญที่จะ swap เป็น SLP นะครับแล้วก็พลิกมันให้ไปอยู่ข้างบนเนาะกดตรงนี้ขึ้นลงขึ้นลงนะครับเอา SLP ไว้ด้านบนเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ผมโอนมาเท่าไหร่นะแปด สี่สองสี่ นะครับอ่าก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ Ethereum นะ เดี๋ยวขออ่าเป็นสักอยากได้สักเอาสัก แปดพันห้าร้อย ก่อนก็ได้ แปดพันห้าร้อย นะโอเคเดี๋ยวผมจะเอา แปดพันห้าร้อย เนี่ยไปจัดเซตทีมใหม่อีกทีมหนึ่งขึ้นมาแล้วกันนะครับอ่า ก็กด swap ได้เลยเนาะเราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับณตอนนี้นะครับเขายังไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมในการ swap นะครับ ก็กด confirm ได้เลย นะครับ confirm swap แล้วก็มายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ confirm แล้วก็กด Tether ด้วยเนาะอันนี้ผมใช้เป็น Tether ด้วย สำหรับใครที่ไม่มี Trezor นะครับ มันก็จะไม่มีขั้นตอนนั้นให้ทำนะ มันก็จะเป็นหน้านี้ไปเลยนะครับ เราจะเอาเหรียญ เออเราจะเอา SLP นะครับ แปดพันห้าร้อย ขวดเนี่ยไปแลกเป็น Ethereum ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม เนาะ เพื่อเอาไปทำการซื้อตัวในตลาดนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ สามสิบ วิจริงๆก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค เงินเข้าแล้วนะครับ ตรงนี้ยังขึ้น pending อยู่เลย โอเค ตอนนี้ผมมีอ่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ อี ที เอช แล้วนะครับ ก็สามารถไปช้อปปิ้งได้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเนาะ refresh สักรอบ อ่ะเงินขึ้นแล้วนะครับ ก็นะครับ ไหนๆ ช่วงนี้มันราคาถูกนะครับ ก็เลยจะเข้ามานะครับ เก็บเกี่ยวใช้สอยนะครับ ได้อยู่เนาะ ตอนนี้ น่าจะได้สักสามตัวเลยเนาะ ราคานี้ ถูกมากนะครับ โอเค ก็เป็นอันจบรีวิวเนาะ เติมเงินเข้ามาเพื่อที่จะมาซื้อตัว Axie นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิปหรือเข้ามาพูดคุยในกลุ่ม Discord ของผมได้เนาะรายละเอียดลิงก์นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กด ที่ปุ่มเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ มันจะซ่อนไว้เนาะ เพราะว่ามันจะไม่โชว์เยอะนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยนะครับ หรือเข้ามาสอบถามอะไรก็ได้เนาะ ส่วนใหญ่ถ้าถามไว้ใน YouTube เนี่ยผมก็ตอบได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ถ้าเราเข้ามาคุยกันในกลุ่มเนี่ยมันก็จะตอบได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนเนาะ ช่วงนี้อาจจะออกคลิปช้าหน่อยเพราะว่างานเยอะมากนะครับ ล้นจนทำไม่ทันแล้วนะครับอ่ะแต่ก็เดี๋ยวจะมาพยายามนะครับทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับ ก็สวัสดีครับ